อ่ากินข้าวอยู่เฮือนไม่เท่าเป็นยังไงเป็นหยังใจบ่กล้าเองบ่
โดย
หรือว่าคิดจากอาย
บ่ บ่กล้า
อ่า บุญเอ้ยดีได้เข้ามาในชีวิตบัดนี้เนาะให้เบิดในครอบเบิดในครัวเจ้าก็มีสิ่งดีบ่เจ็บบ่ไข้เนาะแล้วก็มีเงินมีคำเนาะตลอดไปเด้อ อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพเปิดคลิปออกมาบัดนี้อีดึงตึงตั้งเสียงแซวแซวของชาวบ้าน อะไรน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังมาฮอดยามย่อเข่าย่อน้ำเป็นอันจบเจือ บาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่เฮือนหลังงาม หลังใหม่ ของอีกหลังหนึ่งเนาะ อ่าเมื่อวานนี่ขึ้นสองหลัง มาเมื่อนี้ก็ขึ้นอีกสองหลังพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับ อ่าผลงานทีมงานสายบุญ เนาะเป็นในนามสะพานบุญให้กับ ทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางต่างประเทศเนาะ ที่ได้ เฮ็ดบุญกุศลสร้างเฮือนสร้างศาลให้ กับผู้ยากผู้จนผู้ขาดผู้แคลนเนาะ เอาพี่น้องเอ๋ยเนาะทางวาบุญสารวันเนาะก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้อากาศก็ครึมๆพี่น้องเนาะบ่แดดเนาะบรรยากาศดีหลายพี่น้องกันนะพาพี่พาน้องมาหับมาชมเนาะ บรรยากาศขึ้นเฮือนใหม่ใส่หยางามของแม่เฒ่า น้องเอสพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขบวนกาสิมาห้วย สบายดี
สบายดี
โอ้ยแม่น้องหัวยองบ่นี่
แม่น
อ๋อมาซอยเพิ่นคือกันบ่
โดย
เป็นพี่น้องกันบ่
แม่น
อ๋อพี่น้องทั้งแม่ น้องแก๊สนี่บ่
แม่น
เออพี่น้องแบบใดอะน่ะ
ผัว ผัวลาวเป็นน้อง ผัวเฮาเป็นอ้าย ผัวเฮาตาย
อ๋อพวกเก่าน่ะบ่
แต่แม่นแต่กี้เฮือนเฮานี่หลังตัวนั้น
อ๋อแต่เก่าเฮือนเจ้าอยู่นี่เนาะ
โดย
อ่าผัวเจ้าน่ะเป็นอ้าย
แม่น
ผัวเราน่ะเป็นน้อง
แม่น
อ๋อเป็น แสดงว่า มามาเฮือน อ่าน้องน้องผัวเนาะ
แม่น
อ่าเฮือนเฮือนน้องผัวพี่น้องน้องผัวเก่าของ อ่าแม่น้องหัวยองที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แม่น
ก็เลยมาสดมาซอยพี่น้องเอ้ยเนาะไปสานะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพู้นแหละเนาะซอยเพิ่นผู้ทำกับจันก็มาพู้นเนาะ
โอ้บ่าวจันก็มา
อ่า อ่าอ่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่น บรรยากาศให้พี่น้องนะครับไปชมกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาถึงช่วงจังหวะบรรยากาศกินข้าวกินน้ำ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังปูสาดปูเสื่อใส่อยู่พี่น้องเอ้ย อืม <laughs> ที่ทางแม่เพิ่นกะ
ได้
ลูกแด้
โอ้ย
โดย
อ้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีสบายดี
เด้ อ <laughs> เออใช้สะน้องแก๊สน้องหยังเด้
อ่า
น้องก็ไปฮับเอื้อยอันอยู่บ้านพะหลง
โอ้ไปเอาเอื้อยอีก
โดยเอื้อยบ่มีรถ
อืม
โอ้เอื้อยบ่มีรถมา
โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม
ก็เลยไปรับเอาเพิ่นยังบ่ทันมาฮอดอยู่
โดย
กำลังสิย่อข้าวเพิ่นบ่นี่
โดย
เออเอาเอาย่อข้าวย่อน้ำก็ได้เนาะ
โดยโดย
กินข้าวอยู่เฮือนไป
เออทางเป็นที่ใดทางเจ้า
ฮะ
กินข้าวอยู่เฮือน
อยู่ดีมีแฮงบ่
อ๋อโดยโดยโดยเอาเอากินกิน <laughs> เออ
โอ้รู้สึกว่างามขึ้นเนาะนี่ เนาะ งามอ้วนขึ้นนี่นี่แม่น้องหัวยองเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยมากับไผมากับไผ
มากับเอื้อยล่ะ
อืม
อ่าลูกบ่ได้มานำพาไปนำน้องเพิ่นเบิดว่าสิเขาแวะเข้าไปดินน้ำอยู่เดี๋ยวสิเข้าไปดินน้ำเด้อ
ตุ้ยขึ้นเนาะ
เออเอาเก็บเวียกเก็บงานเรียบร้อยเบิดก่อน
ตุ้ยขึ้น
โอ้ตุ้ยแล้วก็งามขึ้นเด้นี่พี่น้องเอ้ยเป็นผู้สาวสำน้อยได้บัดนี้
แม่น แม่น
นี่เฮือนเฮาแต่กี้ฮะ
ฮะ
แต่กี้อยู่นี่เฮือนเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ตะกี้เพื่อนเจ้าอยู่นี่
<laughs>
อันนี้เป็นน้อง
อืมอืม
โอ้เจ้า
ผัวเฮาเป็นอา
อืม
ได้บุญ
ผัวเฮาเป็นน้อง
ผัวผัวเจ้าเป็นเป็นน้อง
ผัวเฮาเป็นอา
อ๋อน้องผัว
หาน้องกัน
อืม
อืมน้องผัวน้องผัว
น้องผัว
ผัวเฮาตาย
อืม
เออผัวเพิ่นเสียแล้วก็เลย
อ่ะพี่น้องเนาะบุญกะ
ที่เพื่อนเจ้าอยู่นี้
สิถ่ายภาพบรรยากาศรอบเพื่อนให้พี่ให้น้องนะครับไปชมก่อนเด้อพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นทางเบาเสียงเนาะที่มาเป็นสะพานบุญเนาะสร้างเฮือนสร้างซานให้อีกกับครอบครัวหนึ่งเนาะซึ่งเป็นครอบครัวของแม่เฒ่าเนาะน้องเอสพี่น้องเนาะหรือว่าแม่น้องแก๊สเนาะอ่าหรือว่าเป็นไม้แผ่นเชอร่าเนาะสีเลือดหมูหรือว่าสีอ่าน้ำตาลบอกพี่น้องเลยเนาะอ่าส่วนทางเฮือนครัวนี่ก็เป็นไม้ไม้สดๆเลยพี่น้องเลยโอ้เพิ่นมีฝ่ายมงคลอ้อมเฮือนได้พี่น้องเลยเนาะเออเห็นแบบลาวเฮานี่พี่น้องเนาะทางศาสนาพุทธเนาะโอ้เฮือนครัวมันก็กว้างดีขนาดพี่น้องเลยเออโอ้แน่นหนาพี่น้องโอ้ไม้เราหลายเด้พี่น้องเนาะทาสีใส่งามเลยเนาะอ่าเพราะว่าไม้เราหลายเฮ็ดเฮือนก็ได้สบายเนาะอืมอ่ะพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งเนาะเป็นหลังที่สี่ของเดือนกุมภาที่ได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้วก็ผลสำเร็จของการสร้างเฮือนให้กับผู้ทุกข์ผู้ยากเนาะหรือว่าผู้ขาดผู้แคลนพี่น้องเลยเนาะสาธุขอให้ได้บุญกุได้บุญได้กุศลนำกันพี่น้องเอ้ยอื ม เพิ่นมีหยังแหน่สู่กันกินนี่เนาะ โอ้ โดยโดยเซิ้นแซ่บเซิ้นแซ่บ โอ้แกงหมูบ่ อ่าแกงหมูลาบแบ้โอ้ยอาหารดีตัวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอากิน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  อืม <laughs> โอ้มีอันนี้ฝ่ายมงคลกันเนาะ ฝ่ายอ้อมเพื่อนเนาะ
อืม
เออเพิ่นมีหมอมามาสวดคือกันบ่หมอบ่
อืมมอง
เออเนาะ ก่อนก่อนสิขึ้นนี่ หามหอบเพื่อนบ่เอ้ยบ่แม่นย่างอ้อมเพื่อนบ่
โดย
สามหอบบ่
โดย
อ๋อ โดยโดยโดยเอาจังได๋ก็ดีใจนำเด้อยินดีนำเด้อสิได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้วเด้อ
โดย
เออ
แม่
<laughs>
แม่ก็ดีใจ
อืมดีใจนำหลายๆพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังเก่าก็ เอาไว้เฮ็ดเรือนครัวเนาะ
โดย
อ่าหรือว่าสิม้างบ่เรือนเก่าม้างบ่
มา
อ๋อ
มาเฮ็ดเรือนครัว วันนี้วันนี้
อ๋อม้างแล้วสิเฮ็ดเรือนครัวอยู่นี่
โดย
มาเฮ็ดอยู่นี่ตื่มเนาะ
โดย
อ่าอืมๆๆๆพี่น้องเอ้ยเจ้ามีลูกชายเด้เนาะ
ลูกชายสองคน
โอ้พอดีแหล้วเนาะลางเทื่อให้ลูกชายอยู่นี่เนาะ
โดย
เออ เทื่อลูกชายใหญ่มาเอาเมียมาอยู่เรือนเนาะ
โดย
อ่าเทื่อ
ลูกสาวสาม
สาวสามเนาะ
โดย
ชายสองเป็นห้าคนเนาะ
โดย
เออๆๆเอาดีใจจักหน่อยเจ้าบุญเจ้าแล้วเวียกแล้วงานแล้วก็สิผูกแขนให้เด้อ
โดย
เออถ้าน้องแก๊สน้องหยังมาก่อน
โดย
เนาะ
โดย
โดยโดยโดยน้องแก๊สไปไสเกาะ
ไป ฮับเอื้อย
อืม
เอื้อยแล้วบ่มีรถ
อืมเพิ่นบ่มีรถเลยไปรับ
โดย
ใช้ซะน้องเอสได้มานำกันบ่
มา
อ๋อโอ้อยู่พุ่นเนาะ
เออ โดย
โดยโดยโดย บ่เคยก็มาช่วยงานนำเนาะ
โดย
<laughs> อาสดีใจนำเด้อ
อืม
โดยโดยโดยขออนุญาตเลาะเบิ่งแหน่เด้อ
โดย
อืม เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โธ่ เฮ็ดทางนี้ก็ อยู่เทิงเรือน กำลังกินอยู่เนาะ อาหารแซ่บๆอ่าโธ่ <laughs> อันนี้คืองานขึ้นเฮือนทางชนเผ่าบลูพี่น้องเอ้ย
กล้าขึ้นมาหลาย
อืม
ยัน
<laughs> ระวังเด้อ อ่าอันนี้ก็จุ่มเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย อ่าจุ่มเล็กน้อย เอ้าน้องเอสบ่กินข้าวบ่ ฮะถามเมียบ่ สบายดี
สบายดี
คือบ่กินข้าวกินน้ำ
บ่อยาก
บ่อยาก คือบ่อยาก น้องแก๊สไปครับเอื้อยบ่
ได้
อืม กินข้าวแล้วบ่เช้านี่
นะ
ไปไปกินข้าวไป
บ่บ่กล้า
ฮะ
บ่กล้า
บ่กล้า
ได้
เป็นหยังก็บ่กล้า ไปบุญสิพาขึ้น
บ่ขึ้นนะ
ให้ผูกแขนให้แม่เฒ่าผูกแล้วเขาผูกแล้วแขนให้แม่เฒ่า
โดย
ผูกละ
โดย
อ่า
เมื่อกินอยู่เฮือนเอาก็ได้
มากินอยู่เฮือน
นะ
เป็นหยังคือบ่กล้าย้านมันร้ายบ่
บ่แต่บ่ บ่กล้าซื่อ
เคยใหม่แน่เนาะ
บ่
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่กล้าขึ้นอ่ากินข้าวอยู่เรือนแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเป็นหยังใจบ่กล้าเองบ่
โดย
หรือว่าคิดอยากอาย
บ่ บ่กล้า
อืม สิเป็นหยังเนาะขึ้นไปกินแล้วอบอุ่นกันแต่เมียมาจะขึ้นกินนำกันก็ได้
บ่เมียมาก็เมื่อ
เมียมาก็เมือ
กินเรือนกัน
อืม มาแต่เช้าพู้
ไปเจ็ดโมง
อ๋อเจ็ดโมงพู้
แล้วแล้วบ่เฮือนน้องวิ
แล้วแล้ว
กินยัง
อ่ายังมีหมูกับไก่หั้นแหละ
ว่าสิไปอยู่แต่เมียชวนมาพี่
อืมแม่นแล้วเราต้องมาพี่ก่อนเพราะว่าเป็นเรือนทางแม่เฒ่าเด้เราก็ปะบ่ได้แหล้ว ต้องมาแล้วก็มาจั่งไปหาทางบ่าวแลมโบ้เพิ่นอ่าก็บ้านใกล้เรือนเคียงบ้านเดียวกัน
ได้
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าจะมาผูกแขนให้ทางแม่เฒ่าเจ้านี่แหละเนาะ ไปไปขึ้นกินข้าวนำบุญ เป็นหมู่กัน
บ่บุญไปก่อน
ข้อยก็บ่มีหมู่แล้ว
บ่จันนั่นเลย
บ่จันก็เนาะต้องคนพื้นที่คนคุ้นเคยแหล้วพาขึ้น
<laughs>
<laughs>
บ่เมื่อกินอยู่เฮือนก็ได้จักหน่อยก็มื้อ
อืม
ตอนแลงพุ่นไปเอาเขาเจ้า
ไปเอาหยัง
เจ้าน้องบุญแล้วอยู่ก่อนน้องชิบน่ะ
อ๋อน้องบุญก็มาบ่
นั่นเด้
เออโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ บุญก็มา แล้วก็สิปะอุ้มบุญอยู่นี่ก่อน แล้วก็สิเมือเมือกินข้าว งงเจ้าเด้ <laughs> มากินข้าวอยู่นี่เนาะ เขากินแบ้บ่แม่นกินแบ้กินบัวลาบแบ้แซ่บเด้
ได้
อืม <laughs> กินบ่กล้าพี่น้องเนาะ ส่ำเป็นเขยใหม่เนาะ โอ้ยน้องเอสเอ้ยเนาะ เออ เอากานี่กางานขึ้นอิหยังในประเทศหยังนี่
บ้านอาตาแอมอันยูดินเลือด
โอ้อยู่นี่ก็มีเนาะ <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บเป็นหยังนี่ข้าวปุ้นบ่
ขอบคุณ
โอ้
หอมใส่เลือดอีกอย่าง
ข้าวปุ้นใส่เลือดหยังก็บ่ฮู้เนาะ
บ่แม่นเลือด
อืม ฮะ
มันแบบ
พี่
โอ้ยบ่ฮู้นะ
<laughs>
เว้าแต่บ่ฮู้อะ
เออ
เอาเจ้า
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮัม
บ่แซ่บก็กินครับ
แซ่บเนาะ อืม อืมอืมอืม
เอ๊ะโดยกองตา
กินกินกินพี่น้องเอ้ย
โดยไปกับใคร
เออ
ดัดลายเนี่ย
เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นบรรยากาศ ในเวลาสิบโมงกว่าๆพี่น้องเนาะ ต่อจากเฮือนน้องวิทางขบวนการมาทางเฮือน อ่าแม่น้อง แก๊สเนาะอ่า ส่วนทางบ่าวเอสก็บ่กล้าขึ้นเฮือนพี่น้องบ่แม่นบ่กล้าขึ้นเฮือนบ่กล้ากินข้าว บ่เคยกินข้าวเฮือนบ่เฒ่าจักเทื่อบ่
กินอยู่
กินอยู่ แต่นี่คนหลายบ่กล้า
ได้
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ย อ่า อ่ะรอถ่ายจักหน่อยเดี๋ยวผูกคอต่อแขนเพิ่นให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนเนาะสิผูกผูกแขนเพิ่นแสดงความยินดีเนาะถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์เนาะ อ่า เรือนครัวเพิ่นนี่งามเนาะ
เลย
เฮ็ดด้วยไม้อันนั้นแหละเนาะไม้สดๆเลยเนาะ
เลย
อ่า หัวไม้เราหลายยังเหลือหลายอยู่ไม้เราเนาะ อืม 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 ไปบ่ไปนำกันบ่
ไปก่อนเลยไปน้ำหลัง
เป็นหมู่กันตัวบ่เอ็ด
บ่บุญไปก่อน
อ่า โอเคเด้อตามมาเด้อ
ได้ได้
เมียจะไปดนแล้วบ่
ไปแต่แปดโมง
อ๋อยังบ่มาอยู่ใกล้บ่บ้านน่ะ
แล้วทางเขตเมืองนอก
ฮะ โอ้บ่ไกลแต่เราไปกับไผ
ไปกับพี่น้องเรา
โอ้
ไปแต่แปดโมง
เอ้าคือไปหาบยามนี่คือว่าหาบแต่วานนี่เนาะ
จักบ่ฮู้นำเขาเจ้า
เออต้องหาบแต่เมื่อวานนี่เรามาแต่วานนี่มันจัง ทันงานเด้ อันนี้ตอนขึ้นเฮือนเราก็บ่ได้ขึ้นเนาะจัก
ว้า
อืมไปหับ หาเอื้อยมาอยู่เมืองนองโหป้าโทษพี่น้องไกลเลย เพิ่นสิมาฮอดบอกช่วงค่ำๆบ่
จักบ่ฮู้คือกัน
ทายนี้เจ้ากันเนาะ
ได้
บ่เมื่อบ่เมื่อก่อนนะเนาะถามเมียเนาะ <laughs> โอ้ยน้องเอสพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบุญไปหาผูกแขนมันก็ได้ซะเด้อ
ได้
เด้อเด้อเด้อไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องเอสเพิ่นก็ ถาเมียอยู่ทางนอกพี่พี่น้องเอ้ยบ่ขึ้นเพื่อนเนาะ เออโธ่ ขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อ โอ้ย จ้าจ้าจ้า <laughs> แซ่บบ่ เออแอมเนาะ แอมดื้อ อืม ระวังเด้อนั่งไปนั่งมาถอยหลังลมปองนะ อ่า ลาบแบ่เนาะ เด้น้องแก๊สมาแหละ โอ้ กำลังจมหาอยู่เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย สบายดีน้องแก๊ส อ่ามาแต่ใช้มาแต่ฮับเอื้อย โอ้คนน้อยช่ำพี่น้องเอ้ย อืม อ่า ไปฮับเอื้อยทางขึ้นเมืองนอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อุ้มบุญนอนแล้วบ่อุ้มบุญ อ่า อุ้มบุญเอ้ย <laughs> ไปขึ้นมันลมเนี่ยขึ้นเทือนพุ่น อืม ใช่เลยเนาะ ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นอยู่ใช่เลยพี่น้องไปขึ้นผูกคอต่อแขนก่อนเนาะไปบ่เพิ่ง ขึ้นผูกแขนปะ ส่วนบ่าวเอสเพิ่นขึ้นมาก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย อ่า อืม
บ่าวบุญบ่าวเพิ่นเพิ่นกำลังมาอยู่
อึบอึบ
เพิ่นมาร่วมผูกแขนนำกันเนาะ มี
โอ้ขออนุญาตขึ้นเฮือนใหม่หน่อยเด้อ
เอ๊ะ
ขออนุญาตขึ้นเฮือนงามแน่
แก๊สเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้าโธ
สบายดี่น้องแก๊สเด้อ
อืมเอาสบายดีทุกพ่อ
จ้าจ้าสบายดีเด้อตุพ่อเด้อโดยโดยโดยเอาอันนี้ทั้งแม่ของน้องแก๊สเนาะ
สบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน อื
โดยเนาะทางมาเพิ่นก็ได้มาถ่ายทำครั้งแรกพี่น้องเลยเนาะ
ม อืมป้าอิหยังอันนี้สันยังอันนี้ สันแบะป้าโธ่
แม่
อ๋อต้องเอาสดๆไปสิรถบ่นี่
สิ้นสันแล้วก็ไก่โตไข่น้ำ
อืม
อ่าสิ้นผืนแพรว่าเนาะ
เลย
ครบเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เนาะเป็นฮีต
<laughs>
เอ่อเพิ่นนับถือผีแต่ว่าเพิ่นก็คล้ายๆกับบ้านเฮาอยู่
อืม โดย
เนาะแห่คือกันบ่แต่เช้า สามรอบเนาะเออมีบ่ไก่ขันออก บ่มีเนาะ <laughs> ไก่ไก่กึ่งหน่อยนึงเนาะ โอ้น้องน้องแก๊สบ่ได้เห็นแต่เฮิงเนาะ
เพิ่นมี
เออน้องงามขึ้นเด้นี่พี่น้องบ่แม่นสิมีน้องให้น้องอันอุ้มบุญเพิ่นอีกเด้อบ่จัก <laughs> เนาะ
<laughs> โดยโดย
เออ
อ้ายเนาะเดี๋ยวผูกแขนเพิ่นก่อนสบายดีพี่น้องเนาะอ่าแสดงความ
เอา บ่จันแล้วเลยเด้
โดย
เนาะ
แสดงความยินดีผูกแขนให้เพิ่นก่อนซะนะ
เออเอาเอาเอา
แล้วกินข้าว
อึบอ่ะ
อ่ะมาเนาะ
โอ้ยบ่
กินข้าวก่อน
สบายดีเนาะทาง
อืม
เลยลูก
มาบุญเนาะ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาอิ่มเลยเด้อ
โดยโดยสบายดี อ่า
เออได้แล้วได้แล้ว เป็นหยัง
อืม
บ่เสียงเพิ่นก็ได้กินข้าวนำอยู่บ่
อ่ะ เด้อเนาะ พาขวัญอ่า
บ่บ่มีสัญญาณได้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย
พาขวัญค่ำพาขวัญคือคูณเนาะ <laughs> มาสาพี่น้องไอ้เนาะมื้อนี้มื้อสันวันดีมาปลุกตุพ่อก่อนเนาะ เอาให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเข่าดีกดเข่าเด้อมาเด้อขวัญเนาะ อ่าขึ้นเฮือนใหม่ใส่อย่างงามก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะนอนหลับฝันดีเนาะ อ่ามีแต่สิ่งดีๆได้เข้ามาในชีวิตบัดนี้เนาะให้เบิดในครอบในครัวเจ้าก็มีสิ่งดีบ่เจ็บบ่ไข้เนาะแล้วก็มีเงินมีคำเนาะตลอดไปเด้อ อ่าสาธุเนาะ มาทางตู้แม่อ่านตู้แม่เด้อเอา หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกดเข่าเด้อเนาะมื้อนี้มือค่ำมือคูณมือสันวันดี ขึ้นเฮือนใหม่ขึ้นค่ำเพิ่นคูณเนาะ ให้เป็นเฮือนหนังเฮือนมีนะบาดนี้เนาะ
โดย
อ่า
ดีใจนำลูก
เป็นเฮือนกกเฮือนเข้าในพ่อในแม่เนาะ อย่าลูกใหญ่มากก็ให้เลี้ยง หาแม่และพ่อเนาะไปจนแก่จนเฒ่าเด้อ อืมมาซะน้องละ เอา หายกว่านี้ดีกดเข่าได้ล่ะเด้อเนาะน้องยังก็ซื้อเจ้า
น้องเตย
น้องเตยเนาะผู้นี้ก็คือน้องแก๊สแนงเนาะ
โดย
เออน้องเตยเด้อใหญ่มากก็ให้
อันนี้ช้ำมือเลยเป็นไข้
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นไข้บ่
โดย
กินยาหรอบ่ลูก
กินยาแล้วยาเบาเชียงให้
อืม บ่ <laughs> โอ้ยเนาะพาคนขับพาคนคูณฮะ
ชัก ชักแล้วชัก
ซักยาบ่อืมอืมอืม เอาซะจะได้ก็ยินดีนะแม่ลายเด้อขึ้นเฮือนใหม่แล้วเด้อเนาะอยู่ดีมีแห้ง
เอาเอาพี่ไปนะ
อ่าอ่าอ่า
พวกแผ่น
บ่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 ผูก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 แต่กันนี้ก็ได้บ่ผูกใช้เงินก็ยา เออ ผูกแต่ผ้าก็ยา เออ
มีแฮงให้สุขให้มานให้ร่ำให้รวยความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มี
โด ย โดยอยู่ดีมีแห้งของเจ้าแหละเนาะ
บ่หลายความเว้าแล้ว
โดยโดยโดยเอา
บ่ได้เว้าหลาย
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เนาะ
ไปพี่น้องเลยเนาะ
เอาให้ทางเคยหล่าเข้าไป
เอาก็ที่ อันนั้นเพิ่นก็
อืม
เอ้า มาถึงเนาะ แล้วแต่จิตใจใช้ศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะผู้ขอต่อแทนน้องเพิ่นก่อนเนาะทั้งผู้ขอก่อนเนาะ
อืม
เอาให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่ใส่ยางามมื้อนี้ก็ให้ค้ำให้คูณให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อพ่อเด้อเนาะ
อ๋อตัวเฮือนเพิ่นกับพี่น้องเลยเนาะ
ตลอดไปเด้อพ่อเด้อเอา
อ่าไม้เจ้าของเองแล้วมันใหญ่นะพี่น้องเนาะไม้หนาใหญ่เลยไม้หนาเก่า
ความเจ็บก็ได้ความไข้ก็มีมื้อนี้มื้อกันวันดีเนาะ มา ทางคุณแม่เพิ่นเนาะเอา
อืม
บ่เคยพ้อหน้าค่าตาเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกที่บ่เพิ่งมา ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะก็ถือมือสีมืองามเนาะพี่น้อง
อืมโดย
เอาผู้ดีแหละผู้ขอต่อแทนเพิ่นเนาะเจ็บสิได้คงไข่สิมีเนาะแม่เนาะให้คนนี้ดีกว่าเขาเนาะฮะ
เป็นห้องเดียวเนาะกว้างอยู่พี่น้องเอ้ย
ดีมีแฮงเป็นลมโพลมใจให้ลูกให้หลานเจ้าเด้อแม่เด้อเนาะ
มีบ่อนเช่า
ทำให้คูณเนาะ
อืม
เป็นเพื่อนใหม่ในมื้อนี้ก็อ่ะ ดีมีแฮงเจ้าเนาะทั้งว่าเพิ่นก็ ให้พรให้ยังกับข่อยเป็นบ่ได้พี่น้องเนาะขอให้นำหลายๆมาอีล่ะเป็นไข้ก็ให้เศร้าเด้อเจ้าเด้ออ่ะอยู่ดีมีแฮงเด้อให้เป็นผู้มือผู้ดีเด้อ
<laughs> เพิ่นน้องแก๊สก็ไปรับ เอื้อยมาเนาะมาก็อุบุญก็หิวนม
ฟังความพ่อความแม่ใหญ่มากอะเนาะ
อืม
อ่าเบิ่งแน่เนาะ เอาเป็นเงินใหม่ก็อยู่ดีมีแฮงเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บ่บ่แม่บ่บ่เป็นหยังขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะฟังว่าอันนั้นซื่อๆเนาะแสดงความยินดีเด้อ
แฮง รวย มาน หลายความเว้า
เนาะฮะ
<laughs> โดยว่าเป็นหยังเอาถือว่าวิทย์วางไปแล้วบัดนี้เนาะ
เนาะ โดยโดยเนาะ
วิทย์วางไปแล้วเฮือนก็แล้วละบัดนี้เนาะ
ขอบใจทั้งตู้พ่อตู้แม่เพิ่นหลายๆเนาะ
เออ
กะบ่าวเพิ่นก็มีโอกาส
<laughs> อืม
แต่ก็หาก็ได้มาถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย
เดี๋ยวบ่าวเพิ่นก็สิเก็บภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์
<laughs> โดยทั้งทั้งบาบุญน่ะกิน กินมาแล้วเพราะว่าขึ้นเฮือนน้องวิเด้
ยินดีนำเด้อแม่เด้อน้องตู้พ่อเด้อเด้อน้องแกดเด้อได้เฮือนใหม่แล้วก็เบิ่งรักษาเอาแหละเนาะเป็นครอบเป็นครัวเด้อบัดนี้เด้อ
อืม อืม
เออเนาะ บัดนี้เป็นต่อไปก็เอาแล้วที่เป็นสุเจ้าแล้วเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
ทางทีมงานเนาะก็สิได้ไป
โดย
ทางอื่นต่อเนาะ
โดย
ก็ก็เอา
ไปสายอยู่ดีไม่แห้งเด้อสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อแม่เด้อ
เมื่อหน้าเมื่อไหร่มาเยี่ยมไหม
สบายดีเด้อน้องแกดเด้อ
<laughs> เอ้ย
เนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยเขากินมาเลยแม่ น้องวิ
บ้านกินจ้อง
ฝ่ายพี่น้องเลยเนาะ ไปสาพี่น้องเลยเนาะทางบุญกับเซตพิธีเรียบร้อยผูกคอต่อแขนเนาะอยู่ที่ บ้านอาลายน้อยเนาะเฮือนซานลานแป้น ของแม่เฒ่าน้องเอสเนาะ แต่ว่าทางลูกเคยกับบ่กล้าเข้ามากินข้าววันนี้พี่น้องเลยเนาะเมื่อก็ได้แม่น้องหัวยองเด้อ เออไปทางอื่นก่อน โดย เจ้าก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
โดย
เออเฮ็ด มียามวิทย์ยำนามากยังมีคู่ครองอยู่เนาะ
โดย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะไปก่อนนะสบายดี
เออสบายดี
เด้ออยู่ดีมีแห้ง เพิ่นก็คอยทางอยู่พี่น้องเนาะ อ่าทางแม่หัวหน้าหัวยองเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยสั่งมาบุญก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปลาพี่และน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศเนาะอยู่ อ่าเฮือนใหม่ของแม่น้องแก๊สหรือว่าแม่เฒ่าน้องเอสเนาะ อันนี้ก็บุญก็สิได้ ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้เนาะ <laughs> ไปซะเนาะพี่น้องเนาะลาพี่และน้องไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อเนาะเบิดสุขุสุขคนเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเนาะคลิปนี้ สบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะ เมื่อก่อนเด้อน้องเอสเด้อ ไปทางอื่นก่อน เมียมาแล้ว
ได้
สิเอิ้นเมียเมื่อบ่บัดนี้
บ่เมื่อไปเดียว
เมื่อผู้เดียว เอาบ่เมียเมื่อ เอ้ยเนาะ บ่ได้ไปนะบ่มื้อนี้
ได้
ไปกรีดยางบ่
ปิดแล้ว
ผิดแล้วบ่
ได้
อ่าไปจะอายเมื่อก่อนเด้อสบายดีเนาะ
ได้ได้ ได้ดี
โดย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 ไปซะพี่น้องเนาะลาพี่และน้องเพียงสำนี้ก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะ สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย